สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Live with deehiy by Rachel ซื้อขายอสังหาง่ายๆ เพียงปลายนิ้วด้วย deehiy ดอท คอม วันนี้นะคะ Rachel ก็พาทุกท่านเนี่ยมาอยู่ที่โครงการของดุสิตกรุ๊ปอีกวันหนึ่งนะคะ เพราะเรามีความมั่นใจเหลือเกินค่ะว่าโครงการคุณภาพ ของดุสิตกรุ๊ปเนี่ยเป็นโครงการที่ deehiy อยากที่จะนำเสนอมากๆเลย วันนี้ก็ยังอยู่ที่โปรเจกต์ที่ หก นะคะ ก็คือเป็นดุสิต หก นั่นเอง วันนี้ค่ะกับดุสิตการ์เด้นนะคะ วันนี้นำเสนอบ้านที่แตกต่างจากเมื่อวานค่ะ หลังนี้ค่ะที่ราเชลอยากจะนำเสนอนะคะ เพราะว่าเมื่อวานราเชลได้นำเสนอไปเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวใช่ไหมคะ เพราะว่าโครงการ หก ของเราเนี่ยมีสอง type ด้วยกันนะคะ มีชั้นเดียวนะคะ แล้วก็มี สอง ชั้น วันนี้ก็จะเป็นบ้านที่มีจุดเด่นอีกเช่นเคยนะคะ ก็คือว่ายังคงเป็นบ้านมุมนะคะ วันนี้เราอยากเสนอบ้านมุมของเราหลังนี้ค่ะ วันนี้ค่ะสำหรับทำเลของโครงการบ้านดุสิต หก นี้นะคะ ก็เป็นทำเลที่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ Pattaya เลยค่ะ เพราะว่าอะไรอย่างที่นำเรียนนะคะว่าวันนี้ค่ะ ในอนาคตก็จะมีไอคอนสยามเกิดขึ้นใกล้ๆตรงนี้ที่นี่นะคะ ใน location ของที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอนุรักษ์ของพื้นที่ Pattaya เลย เป็น destination หรือว่าเป็นพื้นที่ที่ใครก็ตามที่มา Pattaya ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติก็มาเที่ยวนะคะ แต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวราเชลจะพา ไปคุยกันข้างในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปข้างในบ้านด้วยกันดีกว่านะคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ในส่วนของตัวบ้านของเรานะคะ ด้วย พื้นที่นะคะ ขนาดที่ดินอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ตารางวาค่ะ กับบ้านสองชั้นของเรา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยใช้สอย สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตร ถือว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยที่กว้างมากๆเลยนะคะ กับบ้านสองชั้นของเรา ในส่วนของตัวประตูเองเนี่ย เราก็เป็นประตูรีโมทนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ พื้นที่จอดรถนะคะ คาร์พาร์คตรงนี้จอดด้วย จอดได้สองคัน สำคัญก็คือว่าเราปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลยนะคะ บ้านของเราเองเนี่ยจะเป็นบ้านที่แต่งครบ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์บิลเฟอร์ลอย หรือเครื่องใช้ไฟฟ้า และสำคัญก็คือเป็นบ้านที่เป็นพูลวิลล่านะคะ ก็มีสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวราเชลจะพาไปเยี่ยมชมบริเวณสระว่ายน้ำด้วยกันนะคะ เชิญค่ะ ในบริเวณของทางเดินที่เดินไปที่สระว่ายน้ำนะคะ เราก็จะมีสวนเล็กๆอยู่ตรงหน้าบ้านด้วยนะคะ แล้วก็เราทำศาลาค่ะ ก็คือหลักๆเนี่ยจุดเด่นของ โครงการของดุสิตเนี่ยจะเน้นเรื่องของการพักผ่อนของครอบครัว เน้นความเป็นธรรมชาติ จะสังเกตนะคะว่าในส่วนของตัวสระว่ายน้ำเนี่ยจะมีศาลาในทุกๆหลังเลยนะคะ ก็คุณลูกค้าเนี่ยหรือว่าคุณเจ้าของบ้านเนี่ยก็แค่ ซื้อเซตนะคะ เซตก็คือจะเป็นทานข้าวนอกบ้านตอนเย็นๆ หรือว่าเป็นบาร์บีคิวสำหรับครอบครัวก็ได้ในพื้นที่นี้นะคะ เพราะว่าก็จะอยู่หน้าสระว่ายน้ำเลยนะคะ อย่างสระว่ายน้ำของเราเนี่ยอยากจะเรียนแจ้งนะคะว่าสระว่ายน้ำจะอยู่ไซส์ที่ ยี่สิบ เมตรค่ะ สำคัญก็คือ ทางดุสิตเองเนี่ยให้คุณเจ้าของบ้านเนี่ยสามารถเลือกสีกระเบื้องได้ตามใจที่ท่านชอบเลยนะคะ ถ้าสังเกตหลังนี้เนี่ยก็จะเลือกเป็นแนวสีเขียวเป็นลายหินนะคะ ก็จะให้ความเป็นธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ก็เข้ากับสีของหลังคาบ้านเลยนะคะ เพราะว่าจะออกแนวเขียวๆกรีนๆแล้วก็เป็นการ์เด้นนะคะเนาะอันนี้ก็จะมีน้องช้างตัวเล็กๆนะคะ เป็นน้องน้ำพุให้นะคะ สระใหญ่นะคะ แล้วก็กว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ฝั่งโน้นแล้วก็ตรงฝั่งลึกสุดก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนั่นเองนะคะ สวยมากเลยค่ะสระของเราเย็นๆนะคะ แล้วก็เราก็ทำหินแล้วก็ทำกระเบื้องรอบสระให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือเจ้าของบ้านเองเนี่ยไม่ต้องอาจัดการอะไรละนะคะ ทางโครงการจัดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูข้างในด้วยกันค่ะ เชิญค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่บ้านของเรานะคะ ในส่วนของบ้านของเรานะคะ อย่างที่นำเรียนนะคะว่าบ้านของเราเนี่ยขายพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์นะคะ เป็นบ้านที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว พร้อมอยู่นะคะ พอเข้ามาในบ้านเนี่ยเราก็จะสัมผัสได้ถึงความตั้งใจนะคะของเจ้าของโครงการเนี่ยที่ท่านอยากที่จะให้คุณเจ้าของบ้านเนี่ยมีความเป็นครอบครัว มีความเป็น Family แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันของคนในบ้านนะคะ พอเข้ามาถึงปุ๊บเราก็จะเจอในส่วนของบริเวณรับแขกเลยนะคะ สไตล์คนไทยนะคะ เข้ามาก็ต้อนรับแขกอยู่ตรงมุมแรกของหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะมีในส่วนของชุดอาหารนะคะ ซึ่งเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร ซึ่งทั้งหมดอ่ะนั่งได้แปดท่านด้วยกันนะคะ ก็บ้านหลังนี้ก็เหมาะกับครอบครัวใหญ่นะคะ ซึ่งก็ได้ตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะเดียวกันตรงนี้ค่ะ ก็คือว่าในส่วนของบริเวณรับประทานอาหารเนี่ย ก็สามารถที่จะเปิดนะคะ เปิดตรงหน้าต่างนะคะ ซึ่งเป็นหน้าต่างที่สามารถเปิดออกมาไปที่สระว่ายน้ำได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะทำให้คนในครอบครัวเนี่ยมีกิจกรรมร่วมกันนะคะ ก็คือเด็กๆก็ว่ายน้ำไปเนาะ คุณพ่อคุณแม่ก็นั่ง ออยู่ในบ้านดูแล แขกหรือว่าเพื่อนบ้านได้เลยนะคะ ขณะเดียวกันนะคะก็จะมีในส่วนของมุมห้องครัวนะคะ เราก็จะมี mobile kitchen ให้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ โต๊ะก็จะเป็นวัสดุที่เป็นตัว top เป็นหินอ่อนนะคะ สีขาวนะคะ ก็มีความหรูหราในตัวเนาะ แล้วก็ เข้าชุดกับตรงนี้เลยค่ะ นี่ ทุกอย่างเป็น built-in หมดเลยนะคะ ตรงครัวจะเป็น built-in หมดเลยนะคะ แล้วก็มีเตาอบให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่ top ก็จะเป็นตัวหินอ่อนหมดเลยนะคะ เป็นสีขาวเข้าชุดกับ ตัว mobile kitchen ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็มีทุกๆมุมเนี่ยจะเป็น ดีไซน์ออกมาเพื่อประโยชน์ใช้สอยหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็น soft close หมดเลย ค่ะ อันนี้ก็ทำเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพื่อใส่ตู้เย็นนะคะ อันนี้ก็เก็บของได้ เป็นตู้เย็นไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็มีปลั๊กให้เรียบร้อยหมดเลยนะคะ คือคุณแม่บ้านทำกิจกรรมตรงนี้ ลูกๆก็สามารถว่ายน้ำนะคะ หรือว่าบ้านหลังนี้เนื่องจากว่าเป็นบ้านไซส์สองชั้นนะคะ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ ห้องนอนแรกเนี่ยเราจะ ดีไซน์ไว้เป็นด้านล่างนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เราดีไซน์ไว้สำหรับครอบครัวใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องขึ้นไปที่ชั้นบนนะคะ เราก็จะมี ห้องนอนที่หนึ่งเนี่ยซึ่งอยู่ด้านล่างเลยนะคะ ท่านก็สามารถที่จะพักผ่อนหรือว่า อยู่ที่ห้องนี้ได้เลยนะคะ นี่มาดูห้องนอนแรกเลยนะคะ ค่ะ ในห้องนอนแรกของเรานะคะ ก็ทุกอย่างนะคะ เราก็จะจัดเป็นเฟอร์บิว ให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตู้เสื้อผ้าเองนะคะ ก็จะบิวตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเซต ตรงกระจกแต่งตัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเตียงซึ่งเป็นเตียง หนังอย่างดีเลยนะคะ เราก็จะสามารถเปิดหน้าต่างนะคะ ก็รับลมเย็นๆได้นะคะ โทนสีก็จะออกเป็นอบอุ่นอบอุ่นนะคะ สีก็จะเป็น เอ่อ เป็นเทาขาวๆนะคะ ก็คุณปู่คุณย่าก็จะอยู่แบบ สบายๆนะคะ อบอุ่นอบอุ่นนะคะ และในส่วนของด้านหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ห้องน้ำค่ะ เห็นไหมคะ ห้องน้ำนี้ก็ใช้ร่วมกันนะคะ ในส่วนของห้องนอนที่หนึ่ง แล้วก็ห้องแขกนะคะ หมายความว่าเวลาแขกมาหรือว่าเราใช้กิจกรรมด้านล่างนี้นะคะ ก็สามารถใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นไงคะ บ้านเราสวยไหมคะ <laughs> สวยมากเลยนะคะ ก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมี ความละเอียดในส่วนของการออกแบบนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นบนเนี่ย ก็ยังมีมุมที่สามารถที่จะ เติมเขาเรียกว่าแต่งเพิ่มนะคะ หรือว่าจัดการเพิ่มขึ้นมาต่อเติมขึ้นมาเป็น ที่เป็น storage หรือว่าเก็บของใต้บันไดก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถเปิดประตูนะคะ เล็กที่สามารถที่จะ ออกไปในส่วนของด้านหน้าบ้านได้เลยนะคะ หรือว่ากลางคืนมานะคะ ถ้าเรากลับมาจากข้างนอก เราก็จะเดินเข้าตรงนี้โดยที่ไม่ต้องเปิดประตูใหญ่ก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องรบกวนคนในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูห้องนอนข้างบนนะคะ ข้างนอนข้างนอนข้างบนเนี่ยมีทั้งหมดสามห้องนอนด้วยกัน เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ โครงการของเราเลือกใช้วัสดุที่ค่อนข้างให้ความละเอียดนะคะ อย่างพื้นบันไดเองเนี่ยก็จะเป็น กระเบื้องลายไม้นะคะ ก็กันลื่นด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวพักในระหว่างที่เป็นบันไดเนี่ยเราก็จะมีโคมไฟนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าระดับความสูงนะคะ ก็สูงมากๆเลยประมาณห้าเมตรได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าเราส่องหรือว่าสังเกตนะคะ งาน finishing จะค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ พื้นเนี่ยเราจะใช้เป็น เป็น พื้นยางเป็นลายไม้นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นคุณสมบัติที่ดีมากๆเลยก็คือกันลื่นนะคะ แล้วก็กันในเรื่องของการบวมนะคะ เวลาอุณหภูมิหรือว่า น้ำหกเลอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ไม่ไม่ดูดซับความชื้นนะคะ เดี๋ยวเราเชลจะพาไปดูห้องแรกก่อนนะคะ เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ นี่ คือที่นี่เนี่ยถ้าเราได้มาสัมผัสนะคะ จะให้ความสำคัญเรื่องของคุณภาพของวัสดุทุกชิ้นจะเป็นงานที่ละเอียดนะคะ แล้วก็มีคุณภาพสูงมากๆเลยนะคะ อ่าอันนี้พาเชิญชมห้องนอนที่หนึ่งกันก่อน ทุกห้องเราบิ้วให้หมดนะคะ แล้วก็จัดเต็ม เฟอร์ทุกอย่างเราให้หมดเลยนะคะ ไม่ไม่ คุณลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรเข้ามาเลยนะคะ เตียงเองก็เป็นเตียงไซส์ใหญ่นะคะ เป็น king bed ค่ะ เห็นไหมคะ ฝ้าเราก็ทำเป็นฝ้าหลุมนะคะ เพื่อให้มีความโปร่งโล่งสบายนะคะ ใช่ นี่ก็มีระเบียงนะคะ จะสังเกตว่าเราจะมีระเบียงให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเอาเก้าอี้มานั่งชิลๆก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยในชั้นบนเนี่ยทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เราจะให้ความเป็นส่วนตัวของแต่ละห้องหมดเลยนะคะ ชุดผ้าปูอะไรนี่เราให้หมดเลยนะคะ ส่วนของห้องน้ำเองนะคะ ก็อย่างที่เรียนนะคะว่าเราจะชอบความเป็นโปร่งโล่งสบาย เพราะว่าของดุสิตเองเนี่ยโดยเฉพาะโครงการหกนี้นะคะ จะเน้นเห็นไหมคะ จะมี หลังคาที่เป็นรูฟที่เป็นกระจกนะคะ เพื่อให้แสงสว่างจากภายนอกเข้ามานะคะ แล้วก็เราปูกระเบื้องเต็มนะคะ จนถึง ฝ้าเลยนะคะ ตรงข้ามกันก็จะเป็นห้องนอนที่สองของชั้นบนนะคะ ก็อันนี้ก็จะแต่งเป็นแนว คุณลูกผู้ชายก็ได้นะคะ ก็จะเป็นแนว strong strong นะคะ ก็ออกสีน้ำตาล โทนน้ำตาลนะคะ นี่ อันนี้จะเก็บเสียงด้วยนะคะ อย่างอย่างราเชลเปิดอย่างเงี้ยจะได้ยินเสียง ถ้าสมมุติปิด เสียงจะเงียบมาก ไม่มีเสียงเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมคะ เราจะทำบิ้วเต็มนะคะ ให้เต็มหมดเลย นี่เราก็เก็บของเก็บกระเป๋านะคะ ของคุณผู้ชายได้เลยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ไม้จริงนะคะ ในการทำ เขาเรียกว่าขอบประตูนะคะ นี่ เป็นห้องน้ำ ที่แยกส่วนแห้งส่วนเปียกเรียบร้อยค่ะ เวลาเราเดินเดินเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบมั่นคงนะคะ เพราะว่ามันแน่นนะคะ จะจะบอกว่าอย่างพื้นเอง นะคะ มันรู้สึกแบบ ไม่ลื่นนะคะ พื้นแน่นมากๆ เดี๋ยวเราเชลจะพาไปดูอีกห้องนึง ซึ่งเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่เลยสำหรับ คนในครอบครัวนะคะ ห้องนี้ก็จะแยกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่เป็นตัวห้องนอนเอง แล้วก็ในส่วนของเป็นห้องแต่งตัวแยกเลยกับห้องน้ำนะคะ นี่ ตกแต่งพร้อมหมดเลยนะคะ เราบิ้วหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเตียงเองนะคะ หรือว่า บริเวณหัวเตียง ก็ทำเป็นเหมือนโรงแรมนะคะ จะเน้นความรู้สึกเหมือนเราไปพักผ่อนที่โรงแรม ประมาณนี้ค่ะ เนาะ เราก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่างนะคะ รับแสงธรรมชาติ แล้วก็มองไปที่สระว่ายน้ำได้เลยนะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของ นี่ค่ะ นี่ จะต้องแบบ นี่จะเป็นส่วนของเขาเรียกว่า ห้องแต่งตัวดีกว่านะคะ เพราะว่าแยกแยกห้องไปเลยนะคะ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะคะ ที่แต่งตัวนะคะ แล้วก็ มีความเป็นเขาเรียกว่าส่วนตัวมากๆเลย เพราะว่าจะแยกแล้วก็มีประตูปิดเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถเก็บของแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น แข็งแรงมากเลยนะคะ เป็นงานที่ละเอียดมากเลยนะคะ นี่ก็เก็บ accessory นะคะ ของคุณผู้หญิงนะคะ แหวนเพชรนะคะ ตุ้มหูเพชรเนาะ กำลงกำไล อันนี้ก็สร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเก็บได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ก็บุ กำมะหยี่อย่างดีเลยนะคะ สวยมากค่ะ แล้วก็นี่เห็นไหมคะ ก็แต่งตัวตรงนี้ แล้วก็นี่แต่งหน้าตรงนี้นะคะ มีห้องน้ำก็จะเป็นมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ในห้องน้ำนะคะ ก็ในส่วนของพื้นเนี่ยจะเป็นกระเบื้องที่เป็นนอนสติ๊กนะคะ ก็คือเป็นกระเบื้องกันลื่นนะคะ ก็จะดู สากๆนะคะ เวลาเราเดินจะไม่ลื่นเลย เห็นไหมคะ ก็จะเป็นกิมมิคของโครงการนะคะ ที่เน้นมีแสงธรรมชาติเข้ามาโปร่งโล่งสบาย เห็นไหมคะ จาก หลังคาก็จะเป็นกระจกเพื่อให้ มีแสงเข้ามานะคะ ตรงนี้อาบน้ำไปก็สามารถมองไปที่สระว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ ค่ะ เป็นไงคะบ้านเรา <laughs> ดูแล้วรู้สึกเป็นครอบครัวนะคะ รู้สึกแบบอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาให้ดูนะคะ เรามีระเบียงด้านหน้าด้วยนะคะ เป็นด้านหน้าเล็กๆ นี่เห็นไหมคะ บ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะคะ ของโครงการของเรา แล้วก็เป็นสนามเด็กเล่นด้วย เนาะ หรือว่าจะจ็อกกิ้งรอบๆสนามก็ได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าลูกบ้านก็จะเงียบๆนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ราเชลกับ deehiy ก็พาทุกท่านได้ชมบ้านของเราไปแล้วนะคะ กับหลังนี้ค่ะ เจ็ดสิบหก ตารางวา สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอยกับ สอง ชั้นนะคะ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำค่ะ และแต่งครบเฟอร์ครบทุกชิ้นในบ้านนะคะ แล้วก็มีพูลส่วนตัวด้วย วันนี้ค่ะ location ของที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ อย่างที่นำเรียนค่ะว่าวันนี้ถ้าคุณซื้อทรัพย์ที่มีอนาคตนะคะ ทรัพย์ที่เป็นแหล่ง destination หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ใกล้จุดสำคัญสำคัญของพื้นที่ Pattaya เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามที่แจ้งไปตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะเป็นจุดส่วนของธุรกิจสำคัญนะคะ ใกล้กับทางด่วนมอเตอร์เวย์นะคะ ที่จะไปกรุงเทพ แล้วก็ยังไม่พอค่ะ ตรงนี้ค่ะ ไปที่เขาเรียกว่าเขาชีจันทร์นะคะ หรือว่าวัดยาน หรือว่าวิหารเซียนก็ประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นเอง ไปที่สวนน้ำรามายรามายนะนะคะ ชวนเด็กๆไปเล่นน้ำกันก็ได้นะคะ ร้านอาหารสำคัญสำคัญก็เป็นคอสโมนะคะ เป็นมุมอร่อยคอสโมหรือว่าเป็นซิลเวอร์เลคนะคะสวนองุ่นซิลเวอร์เลคยังไม่พอค่ะเราก็ยังที่จะไปที่ Pattaya นะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง วันนี้ค่ะ ไปสนามบินเขาเรียกว่าอุตภเปานะคะ สนามบินอุตภเปาก็ประมาณ สามสิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็เป็นแหล่งที่ทำเลที่เหมาะมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะฝากไว้ค่ะ อยากที่จะเยี่ยมชมโครงการของเราก็นัดหมายได้นะคะ ราเชลแล้วก็ทีมของ deehiy ยินดีต้อนรับทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะพามาชมบ้านดีๆแบบนี้บ้านคุณภาพนะคะ วันนี้ฝากไว้ค่ะกับโครงการบ้านของดุสิตกรุ๊ปนะคะ กับ Pattaya หกนะคะ กับบ้านดุสิตหกนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับราคานะคะไม่แพงเลยนะคะ วันนี้ไม่ถึง สิบ ล้านค่ะ เก้าล้านเก้า แต่เราไม่ขายนะคะ ลดให้อีก ห้าแสน นะคะ วันนี้ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ราคาพิเศษกับ deehiy นะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ